เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้เราไปพบกับทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ตอนนี้ทนายเดชาพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับทนายเดชาครับ
ครับสวัสดีครับคุณยุคนสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับท่านทนาย
<laughs>
<laughs>
อ่ะขอสอบถามประโยคนี้ก่อนนะครับ ตำรวจพูดคำนี้กับประชาชนว่าคุณเป็นแค่ประชาชนมีสิทธิ์อะไรมาตรวจสอบมาถามผมทนายเดชารู้สึกและคิดเห็นอย่างไรกับประโยคนี้จากปากตำรวจครับ
ครับก็ถ้าคำพูดลักษณะแบบนี้ก็เป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามประชาชนมันก็ผิดวินัยตำรวจตามพรบตำรวจชัดเจนอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
จำได้ไหมสน.พหลโยธินเนี่ยจ่าเฉยอ่ะ
ครับ
อ่าก็เอ่อคุณสำคัญแค่ไหนอ่ะที่เขาจะลงประจำวันแล้วเขาอ่าไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนอะไรป้ายแดงอ่ะ
อ๋อครับอืม
นั่นน่ะก็ต้องเด้งทันทีครับ
คุณสำคัญแค่ไหนกับคุณเป็นแค่ประชาชนเออมันคล้ายๆกันนะฟังเนี่ย
ก็ก็มันก็ไม่ดีพอกันอ่ะ
ครับ
เออความจริงจะพูดคำอื่นมันออกทีวีก็ไม่ควรนะ
ครับ
ครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบเคียงจากบรรทัดฐานของกรณีของของจ่าเฉยก่อนหน้านี้เนี่ย ตำรวจคนนี้ก็ต้องโดนเด้งเหมือนกันถูกไหมครับ
ทันทีเลยก็เอาแบบที่พ่อใหญ่ว่าน่ะไปเป็นรปภหรืออะไรต่างๆก็ว่าไป
อ่ะทีนี้จบนะชัดเจนมาต่อเรื่องของข้อหาประเภทแบบรถมีรถมีนะบางคนนะแต่มันจะเก่าไปหน่อยนึงเนี่ยและตำรวจมาแจ้งข้อกล่าวหานี้พอเถียงกันไปเถียงกันมาบอกว่าอ้าวงั้นไม่แจ้งก็ได้งั้นขอขอดูสำเนาเล่มทะเบียนหน่อยสำเนารถหน่อยอย่างเงี้ยนี่คือยังไงครับตำรวจ
คืออย่างนี้ไอ้คำว่าบังโคลนหรืออะไรต่างๆเนี่ยพรบรถยนต์เขาก็เขียนไว้ชัดว่าไอ้รถบรรทุกรถอะไรยังไงมันต้องมีนะ
ครับ
นะครับกฎหมายเขาเขียนนะอย่างเราไปดูพรบจราจรมาตราหกเนี่ยเขาใช้คำว่ารถที่ใช้ในทางเดินรถเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบครบถ้วนตาม กฎหมายรถยนต์
ครับ
นะครับคราวนี้พอเราไปดู กฎหมายรถยนต์เนี่ยไอ้พรบรถยนต์เนี่ยมาตราเจ็ดเนี่ย นะส่วนควบอุปกรณ์เนี่ยครบถ้วนถูกต้องตามกฎกระทรวง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตีความเนี่ยนะมันมันเป็นกฎหมายที่มีบทลงโทษทางอาญาก็ต้องตีความให้มันแบบเขาเรียกอะไรเคร่งครัดไม่ใช่ขยายผล นะถ้าดูจากคลิปดูจากพ่อใหญ่พูดเนี่ย นะครับก็จะพบว่าไอ้ไอ้บังโคลนเนี่ยก็คืออุปกรณ์มันมันครบแต่ชำรุดนะนะจริงๆแล้วเนี่ย
อืมครับ
มันก็ไม่น่าจะแจ้งข้อหาได้นะเพราะเราจะไปตีความว่า ครบถ้วนหมายถึง อะไรชำรุดหมายถึงไม่ครบถ้วนอะไรนี่มันก็จะเล็กน้อยไป นะก็ไม่ควรที่จะไปแจ้งข้อหานั้นนะครับ
อืม ครับ
ครับ
อ่าเพราะอย่างเกรียงไกรเท่าที่เขาไปตรวจสอบอะไรเขาบอกว่าโอ้โหตำรวจด่านต่างๆทั่วทั้งประเทศเนี่ยไม่มีใครจะมาจ้องจับผิดประชาชนกับบังโคลนเก่าๆเนี่ยแต่ตำรวจด่านนี้จ้องเหลือเกินและพอเถียงไปเถียงมาพอจับบังโคลนไม่ได้บอกว่างั้นยกเลิกแล้วกันข้อหาบังโคลนเปลี่ยนไปดูเล่มแทนสำเนาเล่มแทนเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้มันกำลังสะท้อนอะไรของตำรวจครับคือไม่ได้อย่างหนึ่งก็จะไปเอาอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
เออมันมันก็ดูแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะเหมือนเรียกมาจอดปุ๊บเนี่ยนะเออแล้วเสร็จแล้วก็เดินรอบรถอ่ะคล้ายๆกันอ่ะ
ครับ อืม
เนี่ยซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยังไงนะเดินเดินเดินรอบรถประมาณว่าตรงไหนดีนะตรงไหนดีนะอย่างนี้เหรอฮะ
เออ อะไรทำนองเนี้ยดูเปิดข้างหน้าเปิดกระโปรงนะสักพักก็เปิดกระเป๋าคนขับแล้วอะไรเงี้ยนะเนี่ยไอ้แบบเนี้ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่าที่ผมทราบพอดีผมมีเพื่อนเป็นผู้บังคับการตำรวจจราจรด้วยนะ
อ่า ครับ ครับ
อ่าก็ก็เอ่อก็เท่าที่ทราบเนี่ยไอ้ประเภทเนี้ยเขาลงโทษทางวินัยนะเรียกจอดปุ๊บเนี่ยอ่ะ ขับรถเร็วเขาบอกไม่เร็วอ้าวมันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเดินสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
อืม
แต่แบบเนี้ยต้องต้องโดนวินัยครับ เพราะพฤติกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนตำรวจมันเหมือนโจรอ่ะนะอืมครับ
ครับ อ๋อเหมือนโจรจ้องจับผิดจ้องจะหาเรื่อง
ครับ กลับกลับไปเดินรอบรถอ่ะมันนะอืม คล้ายๆกัน
อ๋อโจรนี่ก็จะเดินส่องถูกไหมฮะ
ก็ก็ก็ตำรวจดีๆเขาไม่ทำอ่ะมีแต่คนอีกประเภทหนึ่งอ่ะ
เดินส่องรอบรถเหมือนกันถูกไหมครับ อืมอืม
อ่า
ครับ แล้วเรื่องของชื่อผู้ควบคุมด่านล่ะครับทนายเดชามองยังไงครับที่พ่อหนุ่มคนที่เขาถ่ายคลิปก็บอกว่าเออชื่อก็ชื่อหนึ่งแต่พอมาดูคนนั่งก็อีกคนหนึ่ง ยังไงครับ
ก็ก็ให้เปรียบเทียบกับโรงพยาบาลแถวพระรามสองเหมือนกันน่ะนะ เขาบอกห้องฉุกเฉินต้องมีหมอแต่ไม่มีอันนี้ก็เหมือนกันน่ะ
โอ้อาจารย์เดชานี่ทำไมช่างเข้าใจหาเรื่องมาเปรียบเทียบกันได้จริงๆเลยครับเนี่ย
<laughs>
โอ้โหนึกไม่ถึงเลยนี่เปรียบเทียบเห็นภาพเลยนะครับตาผมนี่สว่างเลยนะครับ
และและห้องฉุกเฉินไม่มีหมอแล้วมันจะมีไว้ทำไมห้องฉุกเฉินก็เหมือนกระดาษน่ะมันมีชื่อนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเขาก็คิดว่ายศสูงแล้วคงไม่โกงไม่ทุจริตอ่ะเขาก็อยากมีคนแบบนี้มานั่งรับผิดชอบ
ครับ
ในเมื่อมันไม่มีมันก็ไปไง ตามสะดวกโยธินอะไรพวกนี้นะ
ครับครับ
ครับ
อ่ะก็ไม่รู้จะถามอะไรแล้วนะครับมีอะไรจะเปรียบเทียบไหมครับสำหรับด่านนี้
เออ
มีอะไรจะเปรียบเทียบอีกไหมครับด่านนี้
ก็ก็ดูพฤติกรรมแล้วมันก็ไม่เหมาะสมนะ
ครับ
นะครับส่วนที่ประชาชนไปถ่ายรูปตำรวจเนี่ยมันทำได้ถ้ามีเหตุผลอันสมควรนะ
อืม
แต่ถ้าไปถ่ายแบบหาเรื่องหาราวอันนั้นมันก็เดี๋ยวก็ปืนลั่นอะไรอันนั้นก็อาจจะอาจจะไม่เหมาะแต่ถ้ามันมีเหตุที่ต้องถ่ายเพราะมันมีพฤติกรรมแปลกๆมาจับข้อหาแปลกๆเงี้ยอันเนี้ยเราประชาชนก็ถ่ายได้แต่เตือนนิดนึงเวลาไปโพสต์นะครับเพราะว่ามีโดนฟ้องมาหลายคดีแล้วอย่าไปใส่แคปชั่นบิดเบือนอันนั้นน่ะโดนห้าปีนะจำคุกนะ
ครับ อ๋ออย่าไปเติมเอาตามข้อเท็จจริง
แคปชั่น เช่นไปบอกเป็นตำรวจเป็นโจรอะไรต่ออะไรพวกนี้ไม่ไม่ควรพูดควรจะไปกระซิบกันเองสองคน
อ๋อก็ถ้าถ้าไปเจออะไรมาก็เขียนแบบความข้อเท็จจริงนั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องใส่อารมณ์เพิ่มถูกไหมครับ
อ่า ครับอย่าไปใส่เพราะใส่มากเดี๋ยวมันจะไปคุกนะครับ
อ่าอ่าอ่าอ่ะโอเคขอบพระคุณมากครับสำหรับความรู้ครับทนายเดชาครับ
ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะทีนี้กลับมายังพ่อใหญ่เกรียงไกรนะครับผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้ที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับทั้งทนายเดชาพ่อใหญ่เกรียงไกรก็เห็นใกล้เคียงกันมากๆนะครับและผมย้ำนะครับว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่เกรียงไกรเคลียร์คิวที่กรุงเทพเสร็จ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเดินทางไปตามเทียบเชิญถูกไหม
อ่า ไปคำท้าไม่ใช่อ่าครับอ่า
คำท้าเลยนะไม่ได้เทียบเชิญนะ
ไม่ใช่เทียบเชิญ อันนี้เป็นคำท้า คนดีๆเขาไม่ท้ากันหรอกแบบเนี้ย
ครับ
เออ ถ้าถ้า
อืม
ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นถึงระดับนายตำรวจนะ
ครับ
ไม่มีไม่มีใครต้องมีวุฒิภาวะต้องมีความรับ ผิดชอบชั่วดี
ครับ
ให้มากกว่านี้
อ่าโอเค
คนดีๆคนดีๆไม่ไม่มาออกมาเที่ยวท้ากับชาวบ้าน
ครับผมพี่ต้องขอขอบคุณพ่อใหญ่มากนะครับที่เกี่ยวกับทางรายการ
ครับ ครับขอบคุณเช่นกันที่ให้โอกาส
ครับผม
ขอบคุณครับท่านผู้ชม
เอาละฮะเวลาก็พอประมาณหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับต้องเร่งกันสักหน่อยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ